Welcome to phurockza เอ่อ Minecraft Hardcore and today we play Minecraft Hardcore นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ปูลาฟ้า นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Hardcore อีกครั้งหนึ่งเออ ซึ่ง คุณจำได้ไหมที่พักเลยนะ ที่ผมจะไปเอาแกะเนี่ย จำได้ไหมว่าผมไปเอาอะไรผมเจออะไร อ่านะคงจะจำกันได้แหละมั้ง อ่าเนี่ยแหละวันนี้แหละผมจะไปลงไป เสิร์ช นะ เสียงเป็นอะไรไม่รู้ นี่เอาสวยโง่เอง โหมีท็อตตั้งยี่สิบเก้าอัน จะเราเป็นลูกกันเลย อืม อืม เพลง เศร้าจุงเบย ปิดหน่อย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  อ้าว มาหมายความว่าอะไรครับท่าน สวัสดีครับท่านหมู ไม่คุยกับมึงแล้ว เราได้คุยกันแน่วันหลังเถอะ นะ อากาศมันช่างสดใสจุงเบย แน่วิ่งดีกว่า อาหารคุกสเต็ก พูดถึงนะผมอยากกินคุกสเต็กจริงๆมากเลยนะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือ มันอร่อยแต่ข้อเสียมันคือมันแพง โอ้ดีจ้าเจ้าสควิตเจ้าปลาหมึกปลาหมึกหน้ากว้างเจ้าหมึกปากกว้าง เอ่อเจ้าหมึกเอ่ออินโนซีเหลี่ยมอ่า นั่นแบบนี้ตัวสี่เหลี่ยมนี่ตัวสี่เหลี่ยมหาแป๊ะสิต่อ ถึงแล้วครับ เร็วไหม อืม เราจำรวจตรงอื่นก่อน จำรวจจำรวจ นี่เปะ นะครับเรามาแล้วเราต้องเปะอ่านะ เปะครบตรงนี้ด้วยเห็นไหม แสดงว่ามีคนมาสำรวจละอ่านี่นะครับ เราควรทำไว้ไม่นั้นเดี๋ยวซอมบี้เด็ก you know you know อ่า แล้วเราควรเข้าทางไหนนะทางนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหม น่าเราจะไม่โง่นะครับ เราฉลาดนะครับ น่าไหม เอาออกแค่อย่างนี้ ความฉลาดจงมา สู่พวกของเอ่ย Diamond Diamond bitch น่า โอ้โห อยากรู้ไหมครับข้างล่างมีอะไร ของอันตราย แค่นี้ ไดมอนด์สามอันนะครับ โอ้ my goodness ตั้งจะมืดยังเนี่ยอ่ายัง น่า I got diamond อืม โหดีเร็วดีใจเหลือเกิน ดีใจเหลือเกิน อืม เพชรหาง่ายๆเนี่ย นี่มันตอนเท่าไหร่เอง สี่ปะเออตอนที่สี่ นะครับเพชรเลวยำยำฉลองฉลองอร่อย จุเบอร์ ละปี น่าเห็นไหม แล้วบอกนะครับผมก็จะมันจะทำฟาร์มเอ่อวัวหรือหมูดี นะก็เขียนที่คอมเมนต์นะวัวหรือวัวหรือหมูนะครับก็ ผมก็ไม่แน่ใจผมก็จะเอาหมูนี่แหละ เอ้ยเอาวัวดีกว่า วัวดีกว่าหมูนะหมูมันกินได้จริงนะแต่ที่จริงแล้วนะวัวมันสามารถได้ทั้ง หนัง แล้วก็เออเนื้อแล้วก็นมนะน้ำนมไข่ happy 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 พวกเรา happy ที่สุดในโลก ได้มัน is coming แพะแพะแพะ มีคำตัวเชื่อมีคำทุกควายชี้ ใครจะควาย การคนมีปัญญาไม่ลงโดนปุ่มกับดักคนมีปัญญาโดนนินไม่โดนกับดักคนโง่มาเราชอบโดนที่กับดักและเขาพวกเขาก็ทำยังไง คนโง่ก็โดนทีนที่ผมตายส่วนคนฉลาดก็ได้เงินเพชรไป โหซึ่ง ผมคิดว่านะนี่คือไอเดียของผมนะครับ ถือว่าเราเกิดแบบ โชคดีไม่รู้ทำไงแล้วอะ ดีแบบไม่ต้องพูดอะ แบบมันดีอยู่แล้วอะ อืม สวัสดีเจ้าหนู ไม่คุยด้วย เฮ้ยผักยังไม่ได้เลยสักอันเดียว เราจะทำให้พื้นที่ขยายมากขึ้นดีกว่า นะ เพื่อจะสร้างฟาร์มสัตว์ บ้านเรากับสัตว์เรา ผมคิดว่าเราควรสร้างแบบไฟ แถวๆนี้หน่อย นะ กันทูตผีปีศาจโผล่มา เพื่อความปลอดภัยนะและสุขอนามัยของครอบครัวทุย แน่ แน่ โอ้โห เออ เรามีตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เออ ทำไม แค่เนี้ย แค่เนี้ย อุ้ยม้าม้านี่มีม้านี่จะดีมากนะ มี นี่พอดีเลย ขี่หมูดีกว่า ผมสงสัยว่าผมจะเอาแครอทจากไหนอะ หรือว่าแครอทนี่มันหาได้เฉพาะที่หมู่บ้านกัน นี่ ที่ เราจะแหลกกันเถอะจะแหลกกันเบยโหแหลกเบย โหแหลกเลยครับ แหลกเลยครับท่านผู้ชม แปดพอ โอ้โห แหลกเลย พักก่อน มันแหลกอยู่นะครับทุกคน อ่าหายแล้ว อุ้ยโอ้ยความเสร็จ ฮาเลลูยา อืม พอเพียง อ่ามามาสร้างฟาร์มกัน เราเลือกคอมพิวเตอร์มา ไม่เหลือ พูดถึงนะเราไปขุดเพิ่มนะ แน่ที่สุดคือบ้านเก่าเรานี่เอง แต่ปลอดภัยที่สุดคือตรงนี้แหละ ปลอดภัยสุดนะ หาเล่นมาจนภัยหนุ่ม นี่เราแบบเซิร์ฟหาหินธรรมดา เจอเหล็กเจอทองไปก็โชคดีนะ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆอืม วันนี้เสียงหัวอาจจะแหบนะพอดีไม่ค่อยสบาย วันนี้กีฬาสีจะซ้อม เด็ก ซื้อบื้อเกเรนะ ตักเตือนซะคอเหียบเลย เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เอามืดพอดีเลยครับ ฟ้าสว่างสั่งได้ นี่หมดแล้วเป็นประโยชน์และนี่เพบ เพบเพบปั๊บปั๊บ อ่าไหมปั๊บปั๊บอ่าไหม เอาตัดไม่ได้หรอ โอ้ย ลืมดูพระอาทิตย์ตกเลย อ่ะดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า <laughs> หลับ นะเรามาดู achievement บ้างเถอะเอา เฮ้ย นึกว่าจะดู achievement ได้นะเนี่ย นี่ achievement มา เราผ่านนี้แล้ว getting wood ทำทำไมนะเราได้มาละอ่า delicious catch cook fish อ่า we need to deeper โอ้ย the end นี่ librarian enchanter diamond to you อืม ได้แล้วนี่มาแล้ว นี่มาแล้วนี่มาแล้วนี่หมดแล้ว sniper ดิว ฮึ ข้าไม่ได้ฆ่าข้าข้าพเจ้าข้าด้วยเนี่ยแหละ นะมาแกล้งสัตว์ไม่แกล้งอ่ะ เฮ้ยลืมเลย นี่นี่ นี่ เปลี่ยน อ่าพอแล้วแค่นี้เยอะแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้วพอแล้ว รู้จักประหยัดนะเด็กน้อย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ เพบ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  อืม อาเบะ เอาได้แล้วอาเบะได้แล้ว โอ้ยเราลืมเลย มันช่าง น่าเสียใจจริงๆเลยนะ ลืมอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง เจอเอา เราเลี้ยงอะไรดีครับ เตี้ยเตี้ยต่ำต่ำเตี้ยเตี้ยต่ำต่ำ นี่ รอ หน้ารอเลย แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมเอ้ย เปรียบนะ เหลือที่แสงทรงธรรมชาติตรงนี้เหรอ ไปไม่ได้ อืมท่านผู้ชม มันเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่มาก เดินออกจากนี้ไป อนาคตโลกจะสุดตัวแล้วก็พังทลายไป อุ้ย อะไรจะบ้าขนาดนั้น อ๋อเอ้ยตกใจ โอ้ยหิวข้าวเนี่ย ทำกันหนัก น่าก็อีกอย่างเดียว เราต้องพยายามไม่ให้น้อยลงนะ เอาวิธี แบบคิดไอเดียออกแล้ว เป็นไอเดียที่สุดยอดมาก อยากให้เดินน้อยลงใช่ไหม เออ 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 เอาอีกผิด เออ ลืม อ่า แปดแปดพอ หนึ่งสองอ่า เอา ไอ้ จับหลังอยู่ได้เออ ง่ายขึ้นเยอะ ต่อไปทำกัน สร้าง นี่แล้วก็นี่อ่า โอ้ใช้ไม้ประหยัดมาก อ่านะ จบ เสร็จแล้ว สุดท้ายแล้วก็พยายามเอาวัวมาเยอะๆหมูตายไปซะ แป๊บนะ หาไม่เจอ แป๊บแป๊บนะครับ อ๊ะ เอ้ยแล้วว่าจ๋าติดเตือ เปิดฟังทางนี้หน่อย ตายไปซะ นี่ไม่เกี่ยว นายด้วย นะ ฟังหน่อยครับทุกคนฟังหน่อยฟังทางนี้ <coughs> ฟังหน่อยตามมา ตามข้ามาก่อน ตามข้าพเจ้ามา เราลื้อจะรู้เอง มันนี่มันนี่มันนี่ มันนี่เฮ้ย มันนี่ ตัวไหนไม่มาช่างมันนะไว้ข้างหลัง กินสร้างไว้แค่นี้ก็ โอเคนี่ก็เยอะแล้วเนี่ย มาเลย โอ้ปัญหากรงเล็กนิดเดียวจะเข้าไปยังไง เข้ามาให้ได้ เข้ามาให้ได้ ดีมากเด็กดี เด็กดีของพ่อดีมาก เดี๋ยวเจ้าคนเดียวละเอามามันทำมานี่ ทำมานี่ ไม่ยอมตาม ต้องการอยากได้เนื้อพอดี แน่ ทำการผสมพันธุ์ สวัสดีจ้าจ้าไม่ได้มาบอก นายจะรับไหมคะรับค่ะรับไหมครับรับครับอ่าจงจูบกันได้ เก้าเดือนผ่านไป โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้น่ารักจังเลยโอ้น่ารักอะครับโอ้น่ารักมากออกไปเด้ ขออยู่กันอย่างความสุข เพลงเศร้า หมายความว่าอะไร เพลงเศร้ามาก ผมจะสโนว์จากไหนเนี่ย อืมน่าจะอยู่ข้างใน อืม แต่พูดถึงนะ ก็ต้องขอจบกันไม่ได้กับ phurockza นะ อืมเกมลูกเบียบกับ phurockza ครับกับ Minecraft Hardcore นะผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของจากภูผานะต้องขอลาไปแค่นี้ครับเฮ้ยวัวนายทำอะไร อืมก็ต้องขอลาแค่นี้ครับบาย